ครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการสมวิธีปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้ ปุ๋ยคอก ใช้ปุ๋ยคอก3กระสอบ ต่อแกบเท่าไหร่1ถุงกัน
เนี่ยสามสูตรไปแหละแค่กระสอบเดียว แต่มึงก็ใส่สองมึงบอกเขาไปสองนี่ เนี่ยเป็นสูตรมึงนะ
3 ต่อ 1ครับ
อันนี้คือ สามสูตรนะที่ของสูตร
ถ้าไม่มีเครื่องตัวนี้เราก็จะใช้เป็น จอบ คนผสมกันก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีเครื่องตัวนี้ก็จะสะดวก ใส่ขี้วัวไป อันนี้เป็นขี้วัว3กระสอบ ต่อแกบดิบ1ลูกครับ แกบดิบก็คือแกบข้าว เรา ที่เตรียมไว้ ครับผม ครับ
น้ำ20 ลิตร
ครับน้ำผสมกากน้ำตาล
น้ำ20 ลิตรบอกไปก่อน
20 ลิตร
น้ำตาล1 กิโล
น้ำตาล1 กิโล
แล้วก็ น้ำจุลินทรีย์50 ซีซี
ครับ อันนี้เป็นสูตรของทางฟาร์มเราเลยนะครับ
ก็ใส่ลำอีก4 กำมือ
ต่อไปก็รำข้าวนะครับอาจารย์ดอนบอกสีกำมือนะครับ
ใส่เยอะแล้ว
ใส่เยอะมาหน่อยเถอะมันดี
นั่นแหละอันนี้คือตามสูตรไงแต่เราใส่เยอะกว่านี้อีก
ใส่ไว้หน่อย เดี๋ยวจะเอาไปให้ปลาแล้ว
ต้องทำ3 รอบเด้อ
ก็ทำเสร็จก่อนนั่นแหละ
เหลือ เหลือก็เหลือ มีใส่สองแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวมันล้น เดี๋ยวมันล้น
เออพอแล้ว
ก็มึงบอกมันล้นไหมเหรอ